สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกหนึ่งครั้งนะครับกับผมจองนักเตะครับในช่องของนักเตะ .com ครับช่องที่มีการพรีวิวก่อนเกมครับวิเคราะห์เกมให้หลายท่านได้ทราบข้อมูลกันนะครับในคลิปนี้ครับเป็นศึก FA คัพครับคู่ระหว่างไบรตันครับเจอกับทางลิเวอร์พูลครับเตะกันที่บ้านของทางไบรตันนะครับที่ Amex Stadium ครับในค่ำคืนของวันอาทิตย์ที่ 29 มกราคม 2566 นะครับช่วงเวลาประมาณ 2 ทุ่มครึ่งครับ ใน รายการนี้ครับทางฝั่งของไบรตันกับทางลิเวอร์พูลก็ต้องโคจรมาเจอกันอีกแล้วนะครับหลังจากในเกมลีกก็เพิ่งจะเจอกันมาครับแล้วก็เป็นทางไบรตันที่เอาชนะลิเวอร์พูลมาได้ด้วยนะครับ3-0 และก็เป็นการชนะในบ้านด้วยนะครับเดี๋ยวนัดนี้ต้องมาดูครับว่าจะเป็นยังไงนะครับสภาพความพร้อมของทั้ง2ทีมมาดูกันก่อนเลยครับทางฝั่งของไบรตันและทางลิเวอร์พูลก็ไม่มีปัญหาตัวผู้เล่นหนักอกหนักใจอะไรมากมายนะครับทางฝั่งของลิเวอร์พูลก็มีตัวผู้เล่นที่หายเจ็บกลับมาได้บ้างแล้วบางรายนะครับอย่างเช่นดาร์วินนูนเยสก็สามารถที่จะมีสิทธิ์ลงสนามในนัดนี้ด้วยก็ต้องมารอดูทีว่าเจอร์เกนคล็อปจะให้ลงสนามด้วยหรือเปล่านะครับส่วนฝั่งของไบรตันครับก็ไม่มีทางเลนโดทรอสซาที่ย้ายไปอยู่กับอาร์เซนอลนะครับแต่ก็ไม่น่าจะเป็นห่วงอะไรครับเพราะว่าทางคารุมิโตมะนั้นฟอร์มค่อนข้างที่จะยอดเยี่ยมเลยครับเดี๋ยวมาดูครับใน 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมทางฝั่งไบรตันครับชนะไปถึง 3 นัดนะครับเสมอ 1 แล้วก็แพ้ 1 ครับส่วนทางฝั่งของลิเวอร์พูลครับชนะเพียงแค่นัดเดียวครับนอกนั้นเป็นการเสมอ 2 นัดแล้วก็แพ้ถึง 2 นัดนัดล่าสุดของทั้งคู่ก็ทำได้แค่เสมอทั้งคู่เลยนะครับทางฝั่งของไบรตันก็เสมอกับทางเลสเตอร์ซิตี้ไป 2-2 ครับในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับส่วนทางฝั่งของลิเวอร์พูลครับก็เสมอกับทางเชลซีไป0-0ในศึกพรีเมียร์ลีกเช่นเดียวกันนะครับเรามาดูตัวผู้เล่นครับของทั้ง2ทีมที่คาดว่าน่าจะได้ลงสนามครับทางฝั่งของไบรตันเจ้าบ้านครับทางโรเบโต เดซาบีน่าจะส่งผู้เล่นแนวรุกตัวหลักๆลงมานะครับทั้งทางคารุมิโตมะที่ฟอร์มกำลังดีมากๆครับซอรี่มาร์ชแล้วก็ทางแดนนี่เวเบกน่าจะได้ลงครับ3คนนี้ครับส่วนทางฝั่งของลิเวอร์พูลครับทางเยเกนคล็อปถ้าดาร์วินนูนเยสสามารถลงสนามได้น่าจะเลือกดาร์วินนูนเยสลงมาครับประกบคู่กับทางโมเมซาร่าและก็ทางโคดี้กักโป้ด้วยนะครับ3คนนี้น่าจะได้ลงครับความน่าจะเป็นของเกมนี้ครับอย่างที่บอกว่านัดล่าสุดที่เจอกันครับทางฝั่งของไบรตันในเกมลีกนะครับก็เปิดบ้านเอาชนะทางลิเวอร์พูลไปได้3-0นัดนั้นเรียกได้ว่าลิเวอร์พูลนั้นฟอร์มกู่ไม่กลับเลยครับส่วนก่อนหน้านั้นครับจะมีการเจอกันอีกนัดหนึ่งนะครับในช่วงต้นฤดูกาลในเกมลีกเช่นเดียวกันก็เสมอกันไป3-3ที่แอนฟิลด์นะครับเชื่อว่าในนัดนี้ครับทางฝั่งของไบรตันก็น่าจะสู้ได้อย่างสูสีทางลิเวอร์พูลอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยครับแต่เชื่อว่าทางลิเวอร์พูลไม่น่าจะแพ้กลับออกไปครับทำได้ดีที่สุดน่าจะเป็นการเสมอครับสกอร์น่าจะประมาณ1-1 หรือ2-2นะครับแล้วก็นี่เป็นการพรีวิวครับการวิเคราะห์ก่อนเกมของผมจองนักเตะนะครับในช่องของนักเตะ .com ก็ฝากไว้ด้วยนะครับในช่องของนักเตะ .com ครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กันไว้นะครับจะมีคลิปการพรีวิวครับการวิเคราะห์ก่อนเกมมาให้ท่านได้รับชมกันเหมือนเดิมแน่นอนครับในคลิปหน้าจะเป็นทีมไหนคู่ไหนอะไรยังไงติดตามกันไว้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ